โลกดิ แล้วโลกมันก็มากับน้ำด้วย
ในบริเวณของบางปะกงเนี่ยเป็นนิเวศสามน้ำก็มีน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มฉะนั้นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆเนี่ย ดังระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้ามีปากแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันจะไม่มีทะเลบางละมุงแบบนี้ คือตอนนี้ที่เราเห็นปักแผงหอยที่เล่าให้ฟังเรื่องหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเนี่ย มันเกิดจากละอองหอยที่มันลอยมาจากปากแม่น้ำบางปะกงฉะนั้นระบบ แบบนี้มันเป็นระบบที่หาไม่ได้อีกแล้ว แล้วที่สำคัญอุตสาหกรรมก็ต้องใช้น้ำอย่างโรงไฟฟ้า1โรงเนี่ยใช้น้ำเนี่ยตกประมาณ100ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อวันถ้าเป็นอุตสาหกรรมพวกรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย 70-80 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อวัน ปัจจุบันเนี่ย EEC เขาบอกว่า ใช้น้ำอยู่ประมาณ 2,419 ล้านลูกบาศก์เมตรในปี 2560 เนี่ยเขาคำนวณผิดครับ ผมเนี่ยเป็นนักวิจัยที่มาคำนวณต่อจากเขาก็คือทางสกสวแล้วก็วชเนาะก็สำนักวิจัยของประเทศเราเนี่ยให้ทำให้กับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อยืนยันว่าตัวเลขมันถูกหรือเปล่าปรากฏว่าตัวเลขมันผิดคำถามคือเมื่อถึงตอนนั้นที่ลดการใช้น้ำเนี่ยแล้วสภาพอากาศยังเปลี่ยนแปลงแบบนี้ฝนตกก็ตกเกินไม่สามารถเก็บน้ำได้ไอตัวแล้งก็แล้งเกินอ่างเก็บน้ำมีก็เก็บน้ำไม่ได้แล้วเราจะเอาน้ำไหนใช้กัน มันกระทบทรัพยากรไปหมดเลยไก่อย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าตั้งโรงงานไม่ได้นะหมายว่ามีโรงงานอยู่ประมาณ 5% เท่านั้นที่ไม่สามารถ
ภาครัฐจะต้อง ลงมาทำความเข้าใจกับประชาชนให้ชัด ชี้มาให้ชัดว่าจุดไหนเป็นนิคมอุตสาหกรรม จุดไหนเป็นการเกษตร จุดไหนน้ำใช้อุตสาหกรรม จุดไหนน้ำใช้เพื่อการเกษตร ตรงนี้ต้องให้ชัด แต่นี้ไม่มีชัดเลยไม่ชัดไม่ชี้แจงไม่อะไรเลย
ตรงนี้แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นบ้านคน
อดีตก็เป็น
เพราะตอนนี้เราไม่รู้ผลข้างหน้าเป็นไงบ้างแต่ผมคิดว่าต้องมีแน่สารตะกั่วไงต้องมีแน่นอน เพราะทุกวันนี้เขาจะ ทำลายยังไงก็ยังไม่มีความโปร่งใส ใช่ไหมเพราะมาที่แรกเขาปกปิดมาต้องที่แรกแล้วไง ผมถามตรงๆเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ย ครูเขาสอนผมมานะ แดงเขียว เหลืองต้องทิ้งถังขยะไหนมันคือถังขยะอันตรายอยู่แล้วแล้วก็มาพูดไงว่าไม่อันตราย ใช่ไหมครับ
ที่นี่ถูกระบุชัดเจนว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดี ที่สำคัญก็คือที่นี่เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ การที่อุตสาหกรรมมาในบริเวณนี้นั้น มีผลกระทบกับชีวิตวิถีเกษตรกรและกำลังการผลิตอย่างแน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างพื้นที่เขาดินเนี่ย การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเนี่ยเปลี่ยนจากพื้นที่สีเขียว ซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ กลายเป็นพื้นที่สีม่วง เราก็ไม่ได้รังเกียจในทุนที่จะเข้ามา เขาเรียกอะไรพัฒนาที่ดินนะครับ เพียงแต่ว่าจะทำยังไงให้มันกระบวนการพัฒนาเนี่ยมันไปด้วยกันได้ ซึ่งกระบวนการเหล่านั้นมันไม่มีเลยนะครับ